สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูกะเพราพวงไข่อ่อนค่ะ แล้วก็ใส่เป็นหน่อไม้ด้วยค่ะ วันนี้ก็จะมีความเผ็ดร้อน เพราะว่าเราใช้เป็นพริกแห้งด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือพวงไข่อ่อนค่ะ ก็ได้มาเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำไปต้มให้สุกค่ะ เราก็เริ่มจากการนำน้ำใส่ลงไปในหม้อ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใส่พวงไข่อ่อนลงไป ใส่เกลือลงไปอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุกค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที และก่อนที่จะให้สุกนะ เดี๋ยวแอดมินจะพาเพื่อนๆไปตำเครื่องกันก่อนค่ะ เครื่องมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็บอกแล้วว่าจะใช้เป็นพริกแห้งค่ะ ต่อไปก็คือ กระเทียม กระเทียมแอดมินก็ใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่ประมาณ ห้า กลีบค่ะ ห้า กลีบใหญ่ๆ จากนั้นพริกแห้ง ใครไม่ชอบพริกแห้งใช้เป็นพริกสดก็ได้ พริกขี้หนู พริกแดงจินดาเขียว จินดาแดงได้หมดค่ะ และความละเอียดของทั้งสองอย่างเราก็จะเอาที่เท่านี้ค่ะ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่พวงไข่อ่อนของเราก็สุกเรียบร้อย จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอปิดแก๊สเรียบร้อยก็ตักขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เขาเป็นชิ้นพอคำค่ะ และในขั้นตอนของการหั่นพวงไข่อ่อนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ วัตถุดิบต่อไปแอดมินจะใช้เป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็ซื้อแบบที่เขาหั่นมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบางคนที่ไม่ชอบใส่นะคะ ก็สามารถที่จะไม่ใส่เลยก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นใส่มะเขือก็ได้ค่ะ หรือว่าหน่อไม้ดองก็ได้ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือใบกระเพราค่ะ ใบกระเพราก็เด็ดๆแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ให้เขามีความสดใหม่แบบนี้ ต่อไปเราก็มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวนะคะ ให้ทั้งสองอย่างสุก แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่พวงไข่อ่อนลงไป และต่อไปค่ะ แอดมินจะใส่เป็นน้ำล้างครกลงไปค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งจนเกินไป แต่วันนี้รับรองว่าน้ำจะค่อยๆแห้งลงไป เพราะว่าเราจะผัดสไตล์แบบแห้งๆเผ็ดๆร้อนๆนะวันนี้ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ อย่างแรกใส่ซอสปรุงรสลงไป จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสหอย จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงรสหรือว่าผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ เราจะผัดสไตล์แบบแห้งๆนะคะ ตรงนี้เราจะไม่เติมน้ำอะไรลงไปแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวขอแต่งสีสันให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำอีกเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ และขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ แอดมินจะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ใบกะเพราที่สดๆใหม่ๆค่ะ และเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนกว่าใบกะเพราจะสลดลงไปแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ใบกะเพราที่เขามีความสดๆใหม่ๆนะคะ เขาเจอความร้อนเนี่ย เขาก็จะส่งกลิ่นหอมมามากกว่าเดิม แล้วก็จะมีสีสันที่สวยงามค่ะ และตอนนี้ผัดกะเพราไข่อ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊ส เสร็จแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดกะเพราพวงไข่อ่อนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ